สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันเสาร์แล้วนะครับตรงกับวันที่สามสิบกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุญรวีก็มานั่งกระปุกลุกอยู่ตรงนี้ครับ นะรายการแบกกะดินรายการข่าวคราวแบกกะดินครับ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมาก เอาเป็นว่าคุยแบบภาษาง่ายๆคุยแบบเราเป็น เหมือนกับญาติโกโหติกาเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็น พี่น้องประชาชนที่เราเดินดินกินข้าวแกงด้วยกัน เราเหาะเหินเดินอากาศไม่ได้ครับ ฉะนั้นไอ้พวกเหาะเหินเดินอากาศได้ก็ปล่อยเขาไปให้เขาเหาะเหินกันไปเราก็ต้องก้มหน้างุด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  ก้มเขาเรียกก้มหน้าดูดินครับในชีวิตนี้ เพราะมันเป็นความซวยหรือเป็นความระกำช้ำชอกยังไงผมไม่ทราบ ไม่ทราบจริงๆมันเป็นกรรมเวรอะไรของประเทศไทยก็ไม่รู้ ผมอยากจะถามความรู้สึกของท่านนะเอ้าคุณที่อยู่ในซีกที่คุณหากินกับเผด็จการหากินกับการสืบทอดอำนาจ ผมถามสักหน่อยนะ คุณเองจะไม่รู้สึกว่าเผด็จการนั้นมันเลวร้ายครับ ตราบที่คุณอยู่ฝ่ายเดียวกับผู้มีอำนาจคุณจำคำพูดนี้ได้ไหมผมพูดคำพูดนี้หลายครั้ง เพราะมันเป็น สัจธรรมครับเป็นสัจวาจาเป็นสัจธรรม ที่คนระดับโลกอย่างเนลสันแมนเดลา อดีตประธานาธิบดีและรัฐบุรุษแห่งแอฟริกาได้กล่าวไว้ว่า คุณจะไม่รู้สึกว่าเผด็จการนั้นเลวร้าย ตราบเท่าที่คุณอยู่ฝ่ายเดียวกับผู้มีอำนาจ แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกับผู้มีอำนาจเราจะรู้ว่าเราเสียเปรียบ เราจะรู้ว่าเรารันทดเราจะรู้ว่าเราช้ำใจเราจะรู้ว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมเราจะรู้ว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมครับท่านผู้ชม จะเห็นว่าพี่น้องทั้งบ้านบ้านเมืองทั้งแผ่นดินทั้งอะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับถูกกดขี่ข่มเหงโยนเศษสตังค์ให้ นะโยนคนละครึ่งให้ บางคนไม่มีคนละครึ่งก็ไม่มีกินนะคุณไม่มีเอาไปครึ่งหนึ่งแปดร้อยคุณไม่มีครึ่งหนึ่ง คุณก็ใช้ไอ้ครึ่งหนึ่งของเขาแปดร้อย แต่ไอ้ครึ่งหนึ่งคุณไม่มีจะกิน เงินจะซื้อข้าวสารกรอกหม้อไม่มีแล้วคุณจะทำไง จะทำไง ฉะนั้นมันมีแผนอะไรไอ้คนละครึ่งเนี่ย มันมีแผนอะไร มันมีแผนเยอะแยะที่ผมบอกอะ ครึ่งหนึ่งที่เอาไปซื้อก็ไปซื้อสินค้าเจ้าสัวทั้งนั้นแหละครับ ซื้อสินค้าเจ้าสัว เสร็จแล้วก็มีการจ่ายภาษีก็คืนกลับมารัฐบาล เพราะว่ามันไม่มีปัญญาหาเงินไม่มีปัญญาจะเก็บภาษีที่ไหนก็ต้องมารีดเลือดกับปูมารีดเลือดกับประชาชนที่อีกครึ่งหนึ่งที่คุณไปซื้อสินค้าเขา คุณก็ต้องเสียภาษี เสียภาษีเขาเรียกภาษีทางอ้อม คุณเข้าไปซื้อสินค้าในร้านสะดวกซื้อถามว่าคุณเสียภาษีไหมคุณก็เสียภาษีครั้งหนึ่งผู้นำคนนี้แหละ เคยพูดว่าเฮ้ยพี่น้องประชาชนไม่ได้เสียภาษีอะไรคุณจะมาบ่นอะไรมากมายมีแต่เจ้าสัวเขาเสียมีแต่นายทุนเขาเสียแต่หารู้ไหมว่าเขานี่เสียภาษีไม่น้อยกว่านายทุนไม่น้อยกว่าเจ้าสัว เขาเรียกภาษีทางอ้อมยังไงล่ะครับ ภาษีทางอ้อมเวลาเราเข้าไปซื้อของในห้างสรรพสินค้า คุณจะซื้อมาม่าคุณจะซื้อน้ำตาลคุณจะซื้อผงชูรสคุณจะซื้อสบู่ซื้อผงซักฟอกซื้อยาสีฟันซื้อน้ำยาซักผ้าอะไรก็แล้วแต่มันบวกภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในนั้นแล้วภาษีมูลค่าเพิ่มมันบวกแล้ว นั่นคือภาษีที่ตาสีตาสาตามายายมียายเมียนยายแมนเป็นคนเสีย พวกผมเป็นคนเสีย พวกพี่น้องประชาชนที่เดินดินกินข้าวแกงหน้ามองดินเนี่ยนะ หน้ามองดินหน้าหน้าหน้ามองดินเนี่ยเขาเรียกว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเนี่ยเป็นคนเสียภาษีเพื่ออุดหนุนรัฐแล้วเอาเงินจากพวกนี้มาพัฒนาประเทศทำนู่นทำนี่ทำโครงสร้างพื้นฐานเอามาจ่ายเงินเดือนข้าราชการจ่ายเงินเดือนคนเกษียณต่างๆเอามาให้เขาเป็นเขาเรียกอะไรเก๋าเจี๊ยะกันนะเอาไปบริโภคกันเต็มที่บางคนรับไม่ไหวเงินมันหนักเงินมันหนักซ่อนไว้ในบ้านซ่อนไว้ใต้ดินซ่อนไว้ในใต้ถุนบ้านใส่อะไรต่ออะไรทำห้องใต้ดินซ่อนเงินแล้วก็โอนโพยกวนไปอยู่ในต่างประเทศในอยู่ไปไปฝากไว้สิงคโปร์ไปฝากไว้เกาะเคแมนไปฝากไว้เกาะฮ่องกงเต็มไปหมด ฉะนั้นผมถึงบอกว่าระบบประยุทธ์เนี่ย ระบอบประชาธิปไตยแต่ระบบประยุทธ์ มันเป็นรังสีอำมหิตครับ ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงแต่ผมยังมั่นใจว่าแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะอยู่ต่อไปได้ เขาจะอยู่ต่อไปอย่าฝันเลยครับว่าเสียงข้างมากจะตั้งรัฐบาล เพราะที่นี่มันกะลาแลนด์ คุณคำเข้าใจคำว่ากะลาแลนด์ไหม มันถูกครอบอยู่ในกะลาไง เพราะเขาปกครองโดยระบบ กบต้มไงต้มกบอ่ะ คุณรู้ไหมต้มกบกบต้มเขาต้มไง เขาต้มแรกๆกบก็ดีกระดากระดีกระดาเพราะน้ำมันเย็นนี่ครับเอากะลาครอบอยู่น้ำมันเย็นแต่แต่จุดไฟต้มมาคุณก็ตายไปทีละน้อยละน้อยละน้อยเหมือนกับคนประเทศกะลาแลนด์ตอนนี้ ฉะนั้น เขาก็วางแผนไว้หมดแล้วไม่ว่าจะศูนย์ห้าร้อยสูตรร้อย คือมันผ่านสภาไปแล้วมันก็ต้องเป็นสูตรนี้ไปเลือกตั้งสูตรนี้แต่อันนี้มันมันมันไม่ต้องไปพูดอะไรกันแล้วครับ ไม่พูดอะไรกันแล้ว นะเพราะว่าคราวที่แล้วเพื่อไทยก็กินแห้วมาแล้ว จำได้ไหม เพื่อไทยเป็นเสียงข้างมากสุดารัตน์เกยุรพันธ์ เป็นแคนดิเดตนายกอันดับหนึ่ง ชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นแคนดิเดตนายกเบอร์สองชัยเกษมนิติสิริเป็นแคนดิเดตนายก เบอร์สามของพรรคเพื่อไทย แล้วเพื่อไทยได้สสเป็นอันดับหนึ่ง นี่คือระบบประยุทธ์อันดับหนึ่งมันก็ควรที่จะรวบรวมสมัครพรรคพวกพรรคอื่นๆ เพื่อเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลถามว่าแล้วมันจัดตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่า มันไม่ได้เพราะรังสีอำมหิต ฉะนั้นแปดปีที่หวังว่าเขาควรจะพอแล้วหยุดแล้ว อย่าไปหวัง ดูพฤติกรรมแล้วมันเป็นมันไม่มีทางอย่างนั้นนะเขามีวิธีเขาเขาเข้าอะไร เขามีแนวโน้มว่าจะอยู่ต่อ มีแนวโน้มจะอยู่ต่อเพื่อไทยก็ดีก็ดีก็ด่าจะแลนสไลด์อย่างงุนอย่างนี้จะผมไม่ได้อิจฉาริษยาเพราะอยู่ฝ่ายเดียวกันจะได้ไปร่วมขอทานเขาไปร่วมผสมกับเขาด้วยถ้าผมมีสสเพียงพอ นะ เพราะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย แต่ ตอนนี้เราอยู่ในกลาแลนด์อันดับหนึ่งเรายังไม่ได้ตั้งรัฐบาลเลย แล้วเราแลนสไลด์มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของห้าร้อยเนี่ย แล้วคิดว่ามันจะได้ตั้งรัฐบาลหรือ เพราะตราบใดที่ยังมีประยุทธ์เป็นผู้นำจะต้องไม่มีโทนี่วูดซัมหรือทักษิณชินวัตร มีประยุทธ์ต้องไม่มีโทนี่ ถ้ามีโทนี่ต้องไม่มีประยุทธ์ประยุทธ์ ก็ต้องลี้ภัย อยู่ไม่ได้เรื่องราวเยอะแยะขี้ไว้เต็มกางเกงหมด เขาก็ต้องมาเอาคืน ฉะนั้นงานนี้มันเป็นศึกใหญ่ มันศึกใหญ่ผมถึงเรียกงานนี้ว่ารังสีอำมหิตมันจะอำมหิตขนาดไหนตามมาครับเพราะระบบประยุทธ์ระบอบประชาธิปไตยแต่ใช้ระบบประยุทธ์ ระบอบประชาธิปไตยแต่ใช้ระบบทักษิณ นะ มันคนละอย่างแต่ทักษิณเข้ามาจากประชาชนที่เลือกมาได้เสียงข้างมากเมื่อปีปีสี่สิบเขาก็เป็นรัฐบาลโดยเสียงข้างมากโดยพรรคเดียว แต่คราวนี้จะเป็นพรรคเดียวเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหม นะถึงเป็นไปได้แล้วจะได้เป็นรัฐบาลไหมเพราะ ระบบประยุทธ์ครองอยู่ เขาต้องการจะสืบสานเขาบอกไง ว่ายึดอำนาจมาครั้งนี้ครั้งที่สอง ยี่สิบปีแล้วยังเยี่ยวไม่สะเด็ดน้ำต้องทำให้สะเด็ดน้ำให้ระบบนี้อยู่ได้มันต้องเป็นระบบระบบระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆที่เขาเรียก หลายคนที่เป็นลูกคู่เขาไม่ว่าจะเป็นเทพเทือกอะไรต่างๆบอกเสมอว่าเราจะต้องมีระบอบของเราเองมีระบบของเราเองมีการปกครองของเราเองเขาจะเดินไปตามแนวนี้ครับท่านผู้ชม ผมพูดอย่างนี้เท้าความให้ท่านเห็นท่านจะได้แจ้งจางปางฟ้ามันแจ้งจางปาง เพราะรัฐบาลนี้ มุ่งศูนย์รวมอำนาจไปสู่ส่วนกลาง ศูนย์รวมอำนาจมันอยู่ที่กรุงเทพ และศูนย์รวมอำนาจอยู่ที่ส่วนกลาง ขยายอำนาจให้ฝ่ายทหาร ปิดกั้นการเคลื่อนไหวทางการเมืองของประชาชน ด้วยกฎหมายอำนาจนิยม ยึดอำนาจเสร็จแล้ว ท่านจะเห็นรัฐวิสาหกิจทั้งหลายเต็มไปด้วยเหล่าทหารหาญพลเอกพลเรือเอกพลอากาศเอกพลอากาศโทพลโทพลเอกเข้าไปนั่งเป็นบอร์ดเป็นกรรมการ กินเงินเดือนในนั้น คุณประยุทธ์สี่ล้านกว่าต่อเดือน <laughs> ที่ปตท.และการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ไปนั่งกินเงินเดือน ประชุมหรือเปล่าผมไม่รู้ประชุมมั่งหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่รู้หลายสิบรัฐวิสาหกิจที่พวกทหารพวกนี้ยังนั่งอยู่สวาปามกันอยู่ไหนบอกผมสิถ้าไม่ได้ไปกินเงินเดือนพวกนี้ ปฏิเสธมาเลย พี่น้องประชาชนเขาเข้าใจอย่างนี้ครับ นี่คือระบอบอำนาจนิยม ประกาศพรกฉุกเฉินแต่คุณส่งเสริมการท่องเที่ยว มันจะประสบผลสำเร็จไหมล่ะ จีนเขายังไม่ปล่อยคนของเขามาท่องเที่ยวเลยครับท่านผู้ชม เขายังไม่ปล่อยตุลานี้จะปล่อยหรือเปล่าไม่รู้ทั้งทั้งที่คนจีนเนี่ยเป็นคนที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากที่สุด มาดูลู่ทางอะไรต่างๆอยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วยิ่งหนึ่งไร่ซื้อได้เนี่ย ประเทศอื่นเขาไม่เอาออสเตรเลียเขากลัวตายโหงเลยตอนนี้ เขากลัวตายโหงเลยคอมเมนต์จากแฟนคลับผมบอกว่าบุญรวีคนออสเตรเลียแม่งกลัวตายโหงเลยกลัวมายึดประเทศมัน แบบซื้อได้ขนเงินมาซื้อที่ได้เมืองไทยซื้อได้เป็นเจ้าของได้มีชื่อในโฉนดได้คนละไร่ละไร่ละไร่แล้วครอบครัวมันคนจีนมันเยอะอ่ะอ้าวอาอีเอาไปไล่อาเจกเอาไปไล่หนึ่งอากูเอาไปไล่หนึ่งครอบครัวมีอยู่สิบสองคนคนละไร่ก็สิบสองไร่แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน ต่อไปคนไทยจะต้องไปเช่าที่ดินคนจีน ต่อไปคนไทยจะต้องเป็นเป็นเป็นอะไรคนงานของคนจีน ต้องไปเช่าที่ดินเขาคนไทยไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาทุกคนเนี่ยเวลาเนี่ยชาวไร่ชาวนาคนทำนาต้องไปเช่าที่นาของเจ้าสัวของคนที่มีตะตังไปเช่าไร่เขาทำ ไอ้การที่จะได้ครองสิทธิ์ในที่ดินไม่มี ไม่มีครับ อย่างเก่งก็ถือใบสคถือใบนสสามก็อย่างเก่งก็ถือใบพบทใบภาษีบำรุงท้องที่เสร็จแล้วรัฐบาลก็ยึกยักยึกยักก็ยังไม่เห็นเขาให้สิทธิ์อะไรที่จะเป็นเจ้าของที่ดินแต่ให้สิทธิ์คนต่างชาติไว้เฮ้ยมาถือโฉนดได้ นี่คือความช้ำใจของพี่น้องใช่ไหม นี่ผมพูดอย่างนี้ถูกต้องไหมล่ะ ถูกต้องไหมใครที่กล้าพูดอย่างผมบ้าง ผมท้าเลยไม่มีแล้วครับเรื่องพลังงานเนี่ยคุณกล้าไหมกล้าที่จะอภิปรายสุพัฒน์พงษ์ไหมกล้าที่จะซักฟอกสุพัฒน์พงษ์ไหมรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเพราะเจ้าสัวที่ทำธุรกิจพลังงานทั้งหมดเนี่ย เอื้อเป็นนายทุนที่เอื้อพรรคการเมืองทั้งนั้น ผมไม่ได้อิจฉาหรอกไม่ต้องมาให้ผมผมไม่เอาทำแค่ไหนได้แค่นั้นทำได้แค่ไหนได้แค่นั้นหลายคนที่รอพรรครวมใจไทยอยู่รอหน่อยเกิดแน่ พรรคนี้เกิดแน่เราทำเอกสารอะไรต่างๆครบแล้วผมจะบอกให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันฉะนั้นวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยเป็นการครบแปดปี เรามาดูการเมืองหลังศึกไม่ไว้วางใจในสภา ยังเหลือด่านสุดท้ายที่นายกเนี่ยจะต้องผ่านด่านฝ่าด่านอันนี้ไปถึงเส้นใจคือด่านรัฐธรรมนูญ ด่านรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับท่านผู้ชม เขากำหนดวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยต้องไม่เกินแปดปี ไม่สั้นเกินไปและก็ไม่ยาวเป็นหางว่าวเกินไป เพราะอะไรเพราะเขาป้องกันไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งผูกขาดอำนาจเกินมาก ผูกขาดอำนาจเกินมากเกินไป เพราะคนที่ผูกขาดอำนาจมานาน มักจะเหลิงอำนาจในต่างประเทศเขาถึงไม่เอาไงประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเขาเป็นแค่สองครั้ง ไม่มีใครเกินสองครั้งของอังกฤษของอะไรเขาแล้วแต่ต้องเป็นแค่ไม่เกินสองครั้ง ฉะนั้นท่านนับเวลาความจริงนะนี่เราพูดกันตามความจริงนะท่านผู้ชม นับเวลาความจริงเนี่ยยังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ครับยี่สิบวันเศษ ยี่สิบวันเศษๆตู่ตาว่างโลจะนั่งเป็นนายกครบแปดปีในวันที่ยี่สิบสามสิงหา ยี่สิบสามสิงหา วันนี้วันเสาร์ที่สามสิบพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดวันจันทร์วันที่หนึ่งและนับตั้งแต่วันหนึ่งถึงยี่สิบสามก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวันประมาณนั้น ซึ่งนายก ที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ถ้าจะผูกขาดเก้าอี้นานแปดปีเนี่ยซึ่งมันยาวเกินวาระที่จะดำรงตำแหน่ง ซึ่งรัฐธรรมนูญเขากำหนดไว้ แสดงว่าจะต้องยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยชี้ขาดครับ ให้ชี้ขาดว่ากรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญออก จะมีทางออกได้เนี่ย เขาบอกมีสามรูด้วยกัน มันมีรูไหนบ้างรูแรก วินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีครบแปดปี ฉะนั้นยุทธตาวังโลต้องพ้นจากตำแหน่งนายกทันทีนี่รูแรก รูที่สอง วินิจฉัยให้นับวาระการดำรงตำแหน่ง ตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ฉบับปัจจุบันคือเริ่มตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ยุทธ ตาวังโลสามารถจะนั่งตำแหน่งต่อไปได้อีกสองปี ซึ่งเขาคิดกันอย่างนี้ เขาเคลียร์กันมาแล้วอย่างนี้ เมื่ออยู่อีกสองปีมาบวกกับหกปีที่ผ่านมาแล้วก็รวมกันเป็นสิบปี อ่ารวมกันเป็นที่อยู่มาแล้วแปดปีก็รวมกันเป็นสิบปี นี่รูสอง ยังมีรูสุดท้ายอีกรูหนึ่งท่านผู้ชม วินิจฉัยให้เริ่มนับวาระ ตั้งแต่ยุทธเตาอั้งโล่ขึ้นเป็นนายกรัฐบาลหลังเลือกตั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เอาตามรัฐธรรมนูญครับ เอาตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบ หลังหกสิบสองคือเลือกตั้งเสร็จแล้ว ฉะนั้น นายกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถจะแผ่พังผ่านหรือมาสามารถจะแผ่แม่เบี้ยไปอีกสี่ปีถ้าเอาปีหกสิบและเริ่มเป็นนายกหลังปีหกสิบสองหลังจากเลือกตั้ง ทั้งๆที่อยู่มาแล้วแปดปี ถ้าเอาอีกสี่ปีเป็นเท่าไหร่ครับแสดงว่ายุทธจะอยู่อีกรวมทั้งหมดสิบสองปีใช่ไหม ถ้าศาลรัฐธรรมนูญทำอย่างนี้ นายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์ต้องต่อไปอีกสองปี หรือต่อไปอีกสี่ปี เท่ากับ ยุทธเตาอั้งโล่เนี่ย จะต้องผ่านทะลุด่านสุดท้าย เอาไปให้ได้ ถ้าชัดๆเนี่ยย้ำกันชัดๆท่านผู้ชม ถ้านับเวลาตามความเป็นจริงเนี่ย การที่นายกคนนี้ อยู่ในตำแหน่งนายกมาเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือน สิบสองวันหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเหลือเวลาอีก เหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบสี่วัน ก็จะครบแปดปี ฉะนั้น เรื่องอย่างนี้ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันว่ายังไงก็ต้องหลุด ยังไงก็ต้องอยู่แค่แปดปี ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยรัฐบาลควรจะ ขมีขมัน ควรจะเร่งหรือควรจะสร้างความกระจ่างชัดโดยการไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเสียเอง ต้องไปทำเอง นะ นายกดำรงตำแหน่งแปดปีครบวันที่ยี่สิบสามสิงหา ถ้าจะรอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหลังยี่สิบสามสิงหาเนี่ย ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งครบแปดปีแล้วมันจะเกิดความวุ่นวายครับว่าคุณอยู่เกินแล้วอะไรที่คุณเซ็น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 ไปเนี่ยมันจะโมฆะหรือเปล่า มันจะโมฆะหรือเปล่าทำไมคุณไม่ยื่นให้ศาลดูซะก่อนยื่นให้ศาลวินิจฉัยซะก่อน เพราะคำสั่งนายกก็ดีมติคณะรัฐมนตรีที่เกิดหลังยี่สิบสามสิงหา มันอาจจะเป็นโมฆะก็ได้ใช่ไหมท่านผู้ชม หรือเกิดปัญหาตามมาอีกมากมายก่ายกองเป็นเล่มเกวียนเลย ฉะนั้นมันยังมีเวลาเหลือยี่สิบกว่าวัน เรื่องนี้มันถึงมีคนบอกว่าต้องเคลียร์ให้จบ ต้องเคลียร์ให้จบครับ ต้องเคลียร์ให้จบ บ้านเมืองมันถึงจะเดินไปได้ พี่น้องถึงจะมีความสุข วันนี้มีคอมเมนต์จากพี่น้องชาวนาซึ่งผมจำเป็นต้องพูด พี่น้องชาวนาหลายท่านขี่หลังควาย แล้วก็ฟังรายการข่าวทะลุไมค์ หลายคนบอกบุญรวีวันนี้ฟังสายหน่อยไปเกี่ยวไปเกี่ยวหญ้าให้ควาย ผมเนี่ยนอนไม่หลับ ดีใจครับ ที่ท่านสนใจการเมืองและฟังบุญรวีอยู่ และผมก็ดีใจที่ดูรายงานจาก YouTube ว่า มีคนเข้ามาชมรายการข่าวทะลุไมค์ถึงวันละเก้าล้านคน เฉพาะ เฉพาะ คลิปเดียวรายการเดียวตอนเช้าๆอย่างเงี้ย ครึ่งแสน อ่า สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นสองวันแปดหมื่น นะ มันก็ขึ้นหมดอย่างเงี้ยแล้วผมทำมาจะสามปีแล้ว สามสิบสามเดือนใช่ไหม เก้าร้อย กว่าคลิปครับ คนก็เวียนดูเวียนดูผมก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้ตกใจเมื่อฟังรายงานจาก YouTube ตกใจผมก็ ก็บอกตรงๆก็คนทำงานอย่างนี้ก็ภูมิใจที่คนเข้ามาให้ความสนใจกับรายการข่าวทะลุไมค์ ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะทำ ก็เพื่อพี่น้องที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติว่าวันนี้มันจะยึดโยงกับอะไรครับ จะขายข้าวได้เท่าไหร่ มีความสนใจพี่น้องชาวนาไหม หรือมัวแต่จะส่งสัญญาณที่จะขายกัญชาออกไปต่างประเทศ เป็นพืชเศรษฐกิจ เราเคยขายข้าวเป็นอันดับหนึ่ง เวลานี้ถ้าเราไปเปรียบเทียบในต่างประเทศผมไปดูงานผมไปเห็นมาจากญี่ปุ่น มันเป็นเรื่องที่น่าเอาอย่าง เขานี่มีประชากรเนี่ยเกือบสองร้อยล้าน ชาวนาของเขาเนี่ยนโยบายรัฐบาลเขาปลูกข้าวไม่ได้ส่งขายต่างประเทศเลย ขายในญี่ปุ่นอย่างเดียวและเขาสามารถจะกำหนดราคาได้ ถ้าข้าวปีนี้ มันมีเยอะ เขาก็บอกให้ลดการปลูกข้าวให้ไปปลูกอย่างอื่นรัฐบาลจ่ายเงินชดเชย ชาวนาส่วนใหญ่เนี่ย มีสองอาชีพอาชีพหนึ่งคือทำนาและ ไปทำงานโรงงานโรงงานญี่ปุ่นมีเยอะ เขาก็อยู่ได้ ฉะนั้นจะไม่เห็นแปลกถ้าข้าวญี่ปุ่นเนี่ย เขาขายได้กิโลละร้อย กิโลละหนึ่งร้อยบาทครับ พันกิโลเท่าไหร่ พันกิโล นะเกวียนหนึ่งแสนบาท คนญี่ปุ่นปลูกข้าวเป็นอาชีพ และ มันก็เป็นอาชีพที่หนึ่งที่สองอาชีพที่สองอาจจะเป็นพนักงานโรงงาน ฉะนั้นแล้วเขาก็เป็นเจ้าของที่ดินเอง โดยรัฐบาลได้เวนคืนที่ดินจากนายทุน มาให้กับชาวนาได้ซื้อครับชาวนาก็ซื้อผ่อนซื้อผ่อนซื้อผ่อน จนชาวนาเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินเอง ฉะนั้นผมถึงเห็นว่าบางคนเจ้าสัวมากมายก่ายกองมีที่ดินเป็นล้านล้านไร่ครับ มีที่ดินเป็นล้านล้านไร่ กลางใจกลางนครหลวงกรุงเทพมหานครซื้อกันตารางวาละเป็นล้าน ไม่ได้ทำอะไรมีเงินคุณก็ซื้อซื้อซื้อ ถึงขนาดไม่ยอมเสียภาษีมีเงินเป็นมากมายมหาศาลเป็นหมื่นล้านแสนล้านไม่อยากเสียภาษีไปปลูกกล้วย ไปปลูกกล้วยเห็นแล้วที่เมืองทองผมเห็นแล้วผมก็หัวเราะว่าเฮ้ย นี่มันเห็นแก่ตัวนะเพราะต้องการเสียภาษีว่าเฮ้ยที่ดินตรงนี้ทำการเกษตรเว้ยไม่ใช่ทำอะไรมึงต้องเก็บภาษีเท่ากับการเกษตร นี่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ นี่เอาเปรียบเขาเป็นสังคมที่เอาเปรียบเขา เป็นสังคมที่เอาเปรียบและหน้าด้านที่สุดผมถึงบอกอย่างนี้แต่ชาวนาเวลาเนี้ย มันไม่มีแล้วครับ ไม่มีที่ดินที่จะเป็นของตัวเองทำยังไงถึงจะให้ชาวนาชาวไร่ที่ทำไร่มันสำปะหลังทำไร่อ้อยปลูกข้าวโพด เป็นเจ้าของที่ดินไม่ใช่ถือแต่ใบพบท ภัยภาษีใบภาษีบำรุงท้องที่ถือแต่ใบสคถือมันต้องถือโฉนดเป็นเจ้าของที่ดินด้วยตัวเองเพราะเขาเอาที่ดินของเขาเนี่ยไปทำมาหากินไปปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยปลูกอะไรต่างๆเอาท้องนาเนี่ย มาปลูกข้าวและรัฐบาลต้องเข้าไปช่วยพยุงราคาให้เขาขายได้ต้อง ต้อง จัดเซลแมนระดับชาติครับ ผมเนี่ยผมบอกหลายครั้งนะผมอาสาเป็นเซลแมนไปขายสินค้าให้ อยากจะทำสินค้าชุมชนคุณทำเลยหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หาทุนให้ หาทุนให้แล้วเดี๋ยวผมขายเอง ผมขอสมัครเป็นเซลแมนพรรคผมเนี่ยรวมใจไทยผมขอสมัครเป็นเซลแมนหาเงินเข้าประเทศเพราะเรามีหนี้สามสิบล้านล้านน่ะใครจะทำใครจะช่วยหรือจะปล่อยโยนให้กับเด็กรุ่นหลัง ฉะนั้นเมื่อเห็นโมเดลของญี่ปุ่นแล้วเนี่ยราคาในญี่ปุ่นราคาข้าวมันสูงเพราะถูกกำหนดให้เป็นอาหารหลักของประเทศ ความมั่นคงทางอาหารครับท่านผู้ชม หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองรัฐบาลซื้อข้าวจากชาวนานะครับมาขายปลีกให้กับโรงงานอุตสาหกรรม รัฐบาลเป็นนายเป็นอะไรเป็นพ่อค้าเองครับซื้อข้าวจากชาวนาซื้อมาซื้อมานะแล้วไปขายปลีกให้กับอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมต้องมาซื้อจากรัฐบาลไม่ให้ใครมาเปรียบชาวนา รัฐบาลเปรียบเหมือนพ่อค้าคนกลางเองครับ ฉะนั้นเพื่อควบคุมราคาข้าวในตลาดของญี่ปุ่นเนี่ยบางปีข้าวมาก และก็ราคาถูกรัฐบาลก็จ่ายเงินชดเชย นะใครงดปลูกข้าวรัฐบาลก็จ่ายเงินให้ไปปลูกพืชอื่นแทน เขามีการพัฒนาเครื่องจักรรถดำนาขนาดเครื่องจักรรถเล็กนิดเดียว รถดำนาเขาอะนะรถเกี่ยวข้าวเขานิดเดียวผมไปดูมาแล้ว ชาวนารวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์ครับในญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรเขาเรียก เจ เอ สหกรณ์สมาชิกมีห้าล้านคนห้าล้านคนห้าล้านเขารวมกัน เจ เอ คือฐานเสียงหลักของพรรค แอล ดี พี เพราะ แอล ดี พี เขาส่งเสริมด้านนี้ ฉะนั้นต่อไปฐานเสียงหลักของพรรค รวมใจไทยก็คือชาวนาถ้าเราทำเรื่องนี้สำเร็จถ้าท่านให้โอกาสผม หลายคนบอกเอาอีกแล้วไอ้บุญรวีมึงคุยเรื่องพรรคการเมืองมึงอีกแล้วมึงรายการข่าวเอาทำไมผมก็มีสิทธิ์คุยของผมเรื่องของผม เรื่องของผมคุณอย่ามาแซะผมหลายคนมาแซะหลายคนแล้วและหลายคนบอกบุญรวีอย่าไปไล่เขาเขาอยากฟังก็ให้ฟัง คือบางทีมันหมั่นไส้ผมก็ไล่เล่นๆไปอย่างนั้นแหละคุณจะฟังก็ฟังผมก็ไม่รู้คุณฟังหรือไม่ฟังเสร็จแล้วคุณจะแซะอะไรก็แซะมาไม่เป็นไรหรอกแต่ขออย่าด่าเมียผมแล้วกันเมียที่เคารพด่าไม่ได้นะด่าผมฟ้อง <laughs> อย่าด่าตระกูลผมไม่เกี่ยว นะ เพราะผมไม่ได้ไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่ใคร ไม่ได้ไปเจาะจงใคร ผมวิพากษ์วิจารณ์ให้ความเห็นและเสนอแนะ จากประสบการณ์ที่ผมได้เห็นได้ดูงานมาในต่างประเทศ ฉะนั้นฐานหลักเนี่ยมันต้องมี มันต้องมีพี่น้องชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เป็นกระดูกสันหลังของชาติรัฐบาลเขาซื้อมาแล้วเขาขายกับโรงงานอุตสาหกรรมคุณจะทำขนมเหรอ ขนมญี่ปุ่นมีขนมโมจิ คุณก็ต้องไปซื้อข้าวซื้อแป้งมาจากรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นมิรินแป้งโมจิอาหารญี่ปุ่นมาจากข้าวสายพันธุ์ญี่ปุ่นทั้งนั้นคุณจะซื้อไปผลิตข้าวสาเกเหรอไอ้เหล้าสาเกเหรอ คุณก็ต้องซื้อจากรัฐบาลเพราะเวลานี้ในญี่ปุ่นมีมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย โรงงานมีเป็นหมื่นยี่ห้อครับไอ้เหล้าสาเก มันก็เลยทำให้ข้าวญี่ปุ่นราคาสูง สามสี่ร้อย เยนครับก็ตกประมาณกิโลละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ บาท เกวียนละประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อเกวียนนะครับพันกิโลนะครับ เราทำได้อย่างนี้ ถ้าเรามีนโยบายอย่างนี้ รัฐบาลต้องมีนโยบายอย่างนี้ส่งออกเท่าไหร่ตัดไปขายในประเทศเท่าไหร่แล้ววางแผนให้รัดกุม วางแผนให้รัดกุมมันต้องมีคนที่มีวิสัยทัศน์มาเป็นรัฐบาล แต่ถ้าวิสัยทัศน์หลอยถ้อยอย่างเงี้ยมันไม่มีโอกาสไม่มีทางหรอกครับท่านผู้ชม นะก็เอามาเล่าให้ฟังรังสีอำมหิตแปดปีเขาจะอยู่ต่อครับผมบอกได้เท่านี้ก็แล้วกัน นะจะอยู่แบบไหนเดี๋ยวติดตามดูก็แล้วกันแต่สิ่งที่จะบอกปิดท้ายก็คือเรื่องของเบต้ากลูแคนต้องโฆษณา ต้องบอกกล่าวกันเพราะผมต้องมีอาชีพ ทุกคนต้องมีอาชีพมันจะได้มีเงินในการซื้อข้าวสารกรอกหม้อเพราะทุกอย่างแพงหมดแต่เราทำธุรกิจแบบยุติธรรมไม่เอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับราคานี้เป็นราคาเมื่อสิบปีที่แล้ว ผมค้าขายธุรกิจนี้มาร่วมสิบปีครับ เบต้ากลูแคนในภายใต้ยี่ห้อ ของผมเองที่ชื่อว่าเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างทั้งสองหมายเลขท่านโทรศัพท์เข้ามาได้ นะ add ไลน์เข้ามาโทรเบอร์นี้ไม่ติดโทรอีกเบอร์หนึ่ง หรือจะฝากข้อความถึงผมอยากจะสื่อมาถึงพรรครวมใจไทยท่านให้เบอร์ผมไว้แล้วเดี๋ยวผมไปพบที่บ้าน ทุกจังหวัดผมจะพยายามไปแล้วก็รวมกลุ่มกันไว้เดี๋ยวผมไปตั้งเวทีสัญจร คุยให้ฟังถึงที่ครับ เอากันถึงที่เลย นะมันจะได้ชัดๆเลยและร่วมกอดคอกันสร้างพรรครวมใจไทยใกล้แล้วครับท่านผู้ชม ใกล้แล้วยังมีเวลาทันอยู่ในการเลือกตั้ง นะเอาละ เบต้าวันเป็นยี่ห้อที่ผลิตจากเบต้ากลูแคนสร้างภูมิต้านทานธรรมชาติในขณะเดียวกันมันสร้างไมโครฟาสไมโครแฟตเขาเรียกว่า เซลล์เพชฌฆาตอะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไวรัสปรสิตอะไรก็แล้วแต่นี่คุณสมบัติ คุณสมบัติย่อๆที่เล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันวันนี้เอาเท่านี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ ขอให้ท่านโชคดีครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ